สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวแฟนเพจนะครับที่กำลังชมไลฟ์สดนะครับ เราวันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมนะครับ เพื่อนๆเรามาดูบรรยากาศในโชว์รูมของ PHB Auto นะครับ วันนี้เรา หนึ่งได้รับเกียรติจากลูกค้านะครับที่เป็นแฟนเพจ PHB นะครับเข้ามา คุย กันทางไลน์คุยทางโทรศัพท์ แล้วก็ มั่นใจนะครับ ด้วยว่าทางที่เรามีรถพร้อมส่งมอบนะครับ ก็เลยเดินทาง มาที่โชว์รูมนะครับ พาครอบครัวมาดูรถคันจริงๆที่โชว์รูมไปดูที่โกดัง รถเยอะมากนะครับ ได้สัมผัสรถที่ต้องการนะครับ สีนะครับ เราก็เลย คุยแล้วตกลงแล้วก็ ลูกค้าเลยตัดสินใจให้เราดูแลรถครอบครัวคันนี้นะครับ เดี๋ยวหน่งจะพาไปสัมภาษณ์นะครับว่า ลูกค้า รู้จักเราได้ไง เพราะอะไรนะครับ ถึงตัดสินใจกับเรา เดี๋ยวเรียนเชิญครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณก้อยครับ สวัสดีครับอันนี้ใหม่นะครับ นี่ครับครอบครัวแฟนเพจ PHB คนล่าสุดนะครับ จะมาเป็นสมาชิกใหม่นะครับ วันนี้ได้พาครอบครัวเข้ามาชมรถ เออหนึ่งขอสอบถามนิดนึงครับคุณก้อยรู้เอ่อรู้จัก
ค่ะ
PHB จากช่องทางไหนครับ
อ่าทาง Facebook ค่ะ
ทาง Facebook
ใช่
ก็ได้ดูประจำนะครับเพราะว่ามันมีข้อมูลข่าวสารเข้าไป
ค่ะ ใช่
แล้วก็สนใจเป็นเอาผาดรุ่นไหนครับ
อ่าเป็นตัว
เอาผาด เอส ซี
เอส ซี ค่ะ
ออกแพ็กเกจสีขาว
ใช่ค่ะสีขาว
นะครับ เราได้คุยกันแล้วเห็นว่าก็ได้ได้ได้ทดสอบถามมาหลาย ๆ ที่อยู่
ค่ะใช่สอบถามหลายที่แล้วก็ชอบที่นี่
ใช่ไหมครับ แล้วก็โอเคแล้วก็มั่นใจกับที่เรา
ใช่
ได้มาดู สถานที่จริงของบริษัท
ใช่
PHB Auto ได้ดูโกดังรถแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะมีความ
มั่นใจไหมครับว่าได้รถ
มั่นใจ <laughs> มีความมั่นใจมากค่ะ
<laughs> เพราะว่าลูกค้าเห็นแล้วครับรถเยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่รถเยอะมากจริง
นับดูว่าประมาณ สามสิบ คันได้
ๆสามสิบกว่าคันได้
นะครับเห็นไหมครับว่าเรามีรถเยอะนะครับ แล้วคุณก้อยก็นี่เดินทางมาจากอยุธยาเลยนะครับนะครับเออแล้วรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆ คุณก้อยโอเคใช่ไหมครับที่
โอเคค่ะโอเคเลย
โอเคที่ โอเคนะครับอย่างนั้นหนึ่งฝากเชิญชวน เพื่อนๆที่เขาชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ฮะนิดหนึ่ง นะครับ
ค่ะ ก็ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจอยากจะ ซื้อรถใหม่แนะนำที่นี่ได้นะคะ
ครับ อืมแล้วเห็นนะคุณก้อยจะทำธุรกิจเกี่ยวกับต้นไม้ด่างด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะขายไม้ด่างค่ะ
ขายไม้ด่างไม้ด่างที่เขาฮิตๆกันนี่เหรอครับ
อ่าค่ะพวกมอนเตล่าพวกเนี้ย
อ๋อตอนนี้ก็ยังเพาะพันธุ์ขายอยู่
ใช่ค่ะเพราะพันธุ์ขาย
ก็ก็คือส่งได้ทั่วประเทศเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วก็ส่งออกต่างประเทศด้วย
อ๋อ ครอบครัว PHB ครับที่ท่านใดที่ต้องการที่จะเพาะปลูกหรือเลี้ยงต้นไม้ด่างครับนี่ครับสมาชิก เอาผาด เอส ซี คนล่าสุดนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจ เพาะไม้ด่างที่จังหวัดอยุธยา ติดต่อคุณก้อยได้เลยเบอร์โทรครับคุณก้อย
อ่าเบอร์โทรศูนย์แปดเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าแปดหนึ่งห้านะคะ
ครับไม้ด่างนะครับเป็น
ส่วนน้องก้อยไม้ด่างค่ะ
อ่าพิมพ์เข้าไปแล้วช่องทาง Facebook ก็มีใช่ไหม
ค่ะมีค่ะ
พิมพ์ว่า
ก็ เป็นชื่อ Facebook อะค่ะ
อ่า
K O Y อัญชนาค่ะก้อยอัญชนา
ก้อยอัญชนานะครับ
เป็นภาษาอังกฤษ
นี่ครับครอบครัวแฟนเพจ พี เอช บี ที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่หรือเป็นเจ้าของรถ เป็น รถเอาผักของ พี เอช บี แล้วออกรถกับ พี เอช บี แล้วอยากได้ไม้ด่างติดต่อ สมาชิกใหม่ของเราได้เลยนะครับ ไม่มีค่านายหน้านะครับ <laughs> ต่อรองกันเองนะครับ แล้วโอกาสหน้าเดี๋ยวเราค่อยพบกันใหม่เดี๋ยวจะส่งมอบรถวันไหนยังไงเนี่ยเดี๋ยวเหน่งจะคุยกับคุณก้อยอีกทีนะครับแต่ได้ได้รถตามเลิกชัวร์นะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับคุณก้อยขอบพระคุณครอบครัวคุณก้อยด้วยนะครับที่ไว้วางใจ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี เอช บี นะครับนี่คือเพิ่งเดินทางมาวันนี้เองครับคุยกันแล้วก็เดินทางมาเลยนะครับพอเห็นรถก็โอ้โอเคมั่นใจ
มั่นใจ
นะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากเบอร์นะครับใครสนใจตอนนี้นะครับศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ สี่ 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 ห้า สามนะครับโทรมาเลยครับทีมงานขายเรา รับนะครับให้ข้อมูลครบถ้วนหรือทักมาที่เพจ Facebook PHB AUTO เลยนะครับ เราให้ข้อมูลให้ข้อมูลเพราะรถเรามีเยอะนะครับด้วยประสบการณ์เก้าปีของเรานะครับขอบพระคุณครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ